โอ้ตัวใหญ่ โอ้กินไง โอ้
มันหยังบัวว้าว ว้าว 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 ว้าว
<laughs> หาดอกแบบนี้ละ <laughs> โอ้โหนะครับเบิ่งเอา
ศพไงกับนี่ ศพ
โอ้ย <laughs> ต่ำโดดต่ำยังใต้ท้องเพี่ จีนใหญ่ก็มีครับ นะ
ศพ
นะ ว้าว โอ้
น้อยกับนี่
ว้าว10 กิโลได้ ตักเอาตักเอาบาทนี้
ศพ ห่วงก็ศพ
<laughs> มาเดียวกุ้มค่า
บ้อนกุ้มบ้อนกุ้ม บ่ เอาไหม นวลก็มี no no no.
ค่อยเฮ็ดเอาซั่น มันสิขาด
อืม
<laughs> โอ้ สะดุ้งเอ็น สะดุ้งเอ็นหน่อยนะครับเฮ็ดเร็วเฮ็ดอันนั้นบ่ได้ต้องใจเย็น
มีวัดอยู่แน่
เพราะว่านี่สะดุ้งด่างใหญ่12 ศอกย่างยกเนาะครับ การ control การควบคุมหยังก็สิลำบากแหน่จักหน่อยแต่ก็สิได้เปรียบ เรื่องขนาด ปลาเข้าก็สิได้ดอกละเทื่อละหลายๆ
บ่พอเด้อหมู่เดียวต้องสองหมู่
<laughs>
หมู่ละพันคนนึงเนาะ
ใส่บ่อขาหักก่อนหมู่ติ
<laughs> ปลามันนี่โจนมันขาหักก่อนหมู่ ให้เอาอีกจักสุดแน่ เพราะมันอยู่ข้างใต้กัน บอมันได้หลาย
โอแกมาติ
มันบ่มักหมาวะหั่นน่ะ
หมาเห่ามันเด้
มันมีหูอยู่นี่งามัน
โอเคเรียบร้อยครับ10 กิโลไม่ต่ำ